Tracking คืออะไรจะออกรถต้องฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ปิปุ้ยเองค่ะ ปุยปุ้ย The Exclusive Motor นะคะ Tracking นะคะ Tracking ก็คือว่าการย้อนหลังหรือว่าติดตามขอดูประวัติสินเชื่อที่ผ่านๆมาของเรานั่นเอง หรือว่าที่เราได้ยินกันติดหูแล้วก็กับคำว่า taxing taxing อันนั้นคือตัวเดียวกันเองค่ะ ทำไมถึงติดแท็กล่ะคะ ก็เพราะว่าเรานะคะไปการเปิดสินเชื่อเนี่ยเยอะมาก อย่างปุ้ยยกตัวอย่างมาในส่วนของแบบว่าเวลาเราเดินห้างสรรพสินค้าดีกว่า แล้วเราก็จะเจอแบบว่าบูธทั่วไปเลย ที่แบบว่าการขอสินเชื่อทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นพวกบัตรเครดิต หรือว่าบัตรกดเงินสด โดยความที่เราไม่รู้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเซ็นเลยปุ้ยมั่นใจเลยว่าเวลาเราเซ็นเนี่ยเราไม่ได้เซ็นแค่ที่เดียวแน่นอน ไม่ว่าจะเปิดเป็นวีซ่ามาสการ์ดสปีดี้หรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ เราต้องเซ็นอย่างเงี้ยต่อบูธหนึ่งเนี่ยสามตัว เฮ้ย อันนั้นคือการเราติด tracking สามครั้งแล้วนะคะ มั่นใจเลยว่าเราไม่ทำแค่บูธเดียวแน่นอนก็กว้านทำไปเลยค่ะ ไม่รู้จะกี่บูธก็แล้วแต่ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่เราเห็นแบบบ่อยมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่ประสบปัญหาพบเจอนะคะ ก็คือว่าการที่เราเล่นแบบโทรศัพท์มือถืออ่าแล้วมันก็จะมีแบบเหมือนกับข้อความเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าสมัครบัตรเงินใช้ง่ายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็แบบอ้ากดคำว่าตกลงสนใจ ให้ชื่อให้เลขบัตรประชาชนไปพร้อมเบอร์โทรนั่นแหละค่ะ อันนั้นนะคะก็คือการติด tracking อีกหนึ่งครั้งเหมือนกัน ซึ่งเราไม่รู้นะคะว่าที่ผ่านผ่านมาเนี่ยโอ้โห คุณสมัครกดแบบนี้ไปกี่ครั้ง เพราะว่า tracking เนี่ยมันย้อนดูเราถึงบางที่ หก เดือน บางที่ หนึ่ง ปีเลยนะคะ tracking อันนี้เกี่ยวกับเรื่องบัตรและ tracking อีกอันนึงคือ อันนี้น่าจะหนักที่สุดเลย tracking เรื่องรถค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะไปจัดไฟแนนซ์ที่ไหนก็แล้วแต่ด้วยข้อมูลไม่ครบ หรือว่าเซลล์ท่านท่านนั้นเนี่ยจัดให้เราไม่ถูกต้อง เราจัดรอบแรกไม่ผ่านเนี่ยแย่แล้วรอบสองก็ยังจัดไม่ผ่านอีกโอ้โห ไม่ต้องสืบเลยพี่บอกเลยว่าจริงๆมันต้องจัดผ่านตั้งแต่รอบแรกแล้ว อันนี้เราติด tracking เรื่องรถอีกโอ้โห คราวนี้น่าจะยากลำบากมากๆเลยสำหรับการติด tracking นะคะ โห ถ้าพูดถึงความร้ายแรงใช่ไหมคะ นี่แทบจะไม่ต่างกับติดแบ็คลิสต์เลยนะคะ มันร้ายแรงมากๆ เพราะว่าลองคิดดูสิ แค่คุณทำธุรกรรมอะค่ะ การขอสินเชื่อต่างๆ แล้วถ้าคุณผลไม่อนุมัติอะมันจะยากแค่ไหน ถ้าผลอนุมัติก็คืออีกเรื่องนึง แต่ถ้าผลไม่อนุมัตินี่ หมดสิทธิ์แน่นอนเลย พี่บอกเลย จะช่วยเหลือยังไงได้มั่งใช่ไหมคะ จริงๆมันก็ถามว่ายากไหมมันก็ยาก แต่ถ้าถามว่าทำได้ไหมมันก็ได้ ซึ่งปุ้ยเคยนะคะ มีประสบการณ์เลยโดยตรงเลยอะค่ะ มีลูกค้าละกันเข้ามาหาติด tracking นะคะถึง สิบหก ครั้ง บัตรเนี่ยตีไปสักน่าจะ สิบเอ็ด แล้วที่เหลือก็เป็นรถอีก สี่ถึงห้า ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นมาเลยโชว์มาเลยพอเช็คเครดิตทีนึงมันตับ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 เลย สิบหก ครั้ง แล้วปุ้ยก็ทำผ่านมาแล้วด้วย แต่มันก็ต้องมีเงื่อนไขพี่ขอบอกเลยถ้าเพื่อนๆนะคะคนไหนกำลังประสบปัญหาภาวะเกี่ยวกับเรื่องติด tracking อยู่ ขอให้ลองติดต่อกับปุ้ยโดยตรงเลย ในการช่วยให้เพื่อนๆนะคะออกรถได้ง่ายๆ ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ยุ่งยากไปที่ไหนมานะคะ ติด tracking tracking มาไม่ผ่านไม่ผ่าน มาหาเราเลยดีกว่าค่ะ The Exclusive Motor แต่พี่ขอวงเล็บนิดนึงนะคะว่าเป็นเคส by case นะคะ เพราะว่ามันก็ต้องมีตามเงื่อนไขเนาะว่าจะยังไง ดังนั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังอยากจะออกรถอยู่ปุ้ยขอบอกเลยว่าเราจริงๆเราต้องไตร่ตรองให้ดีเลย แล้วก็พิจารณาเพราะว่าถ้าติดแท็กหนึ่งครั้งสองครั้งเนี่ยโหออกรถไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วแน่นอนปุ้ยนะคะ ขอฝากนะคะโชว์รูมของ The Exclusive Motor ค่ะ มั่นใจได้เลยว่าเรานะคะจะไม่ทำให้คุณติดแท็กแน่นอน เพราะคุณจะสามารถออกรถได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย แต่ถ้าคุณติดแท็กมาแล้วทำยังไงดีไม่เป็นไรค่ะ ยังไงนะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มาหาปุ้ยนะคะเพราะปุ้ยจัดได้ทุกคันดันผ่านเคสค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะปุ้ยไปก่อนนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ